คลิปนี้พามาชม CR-V Gen ห้า รุ่นยอดฮิตยอดนิยมครับ ปี สิบเก้า กับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวขับ สี่ ขับ สอง สีดำสีขาว เดี๋ยวคลิปนี้เอามาเปรียบเทียบกันนะครับว่าข้อดีเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับสำหรับขวามือครับเป็น CR-V นะครับ Gen ห้า ครับรุ่น สองจุดสี่ อี เอส นั่นเองนะครับเป็นตัวท็อป ห้า ที่นั่งปี สองพันสิบเก้า นะครับกับราคาค่าตัวเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ หมื่นสามพัน ต้นๆนะครับซ้ายมือครับจะเป็น CR-V Gen ห้า รุ่น สองจุดสี่ เอส นะฮะคันนี้เป็น Minor Change ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีขาวด้วยนะครับกับราคาค่าตัวเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนประมาณเดือนละ หมื่นสี่พัน นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะพาไปชมนะว่า สอง คันนี้ สอง รุ่นนี้นะฮะต่างกันยังไงแล้วก็ให้ฟังก์ชันออปชันอะไรมาบ้างนะครับเริ่มกันที่ด้านซ้ายมือเลยนะครับจะเป็น CR-V สีขาวนะ Gen ห้า นะครับรุ่น สองจุดสี่ เอส ครับได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีใหม่ๆไปใช้งานเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับไฟหน้าเนี่ยเขาจะเหมือนกันนะนะครับเขาจะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยตัวสีขาวเนี่ยเขาจะเป็น minor change เนี่ยพี่จะสังเกตนะตัวรางกันชนด้านหน้าตรงนี้นะครับเขาจะเป็นแบบรังผึ้งเรียบร้อยนะครับแล้วก็กระจังหน้าตรงนี้เป็นสีดำนะครับนี่ต่างกันนะครับเล็กน้อยนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาครบครบนะครับได้เป็นไฟหน้า Full แอล อี ดี สามารถตั้งเป็นออโต้ได้ด้วยเหลี่ยมสันคมทุกอย่างอยู่ครบนะครับนี่นะฮะสีผิวพรรณบอดี้สวยงามมากนะครับรถคันนี้เนี่ยเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะครับบริเวณซุ้มโป่งล้อแนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีนะครับตัวล้อครับได้เป็นล้อแม็กปัดเงา two-tone นะครับเดิมแท้ของ Honda เลยรัดมาพร้อมยางกู๊ดเยียร์นะครับยางกู๊ดเยียร์นะฮะได้ขอบ สิบเจ็ด ด้วยดอกยางลึกๆแบบนี้เลยนะครับใช้งานต่อได้ยาวเลยนะครับช่วงล่างครับโช้คอัพเดิมโรงงานมี mark แต้มมาให้ด้วยนะครับนี่ทำความสะอาดมาให้ครบจบคันนี้นะครับรายละเอียดด้านข้างนะครับเหลี่ยมสันคมทุกอย่างสวยงามไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มรอยยุบนะครับแล้วก็กระจกด้านหน้านี่พี่ดูนะนะครับ part เดิมของ Honda นะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับคันนี้ติดตั้ง LaneWatch มาให้เรียบร้อยนะครับนี่กระจกข้างสีเดียวกับตัวรถปรับและพับแบบไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวให้ด้วยนะครับกล้องมองมุมอับสายตามีให้ครบเลยนะครับคันนี้ครับมือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะครับรองรับกุญแจรีโมทเป็นแบบ Smart Keyless Entry นะครับนี่นะฮะด้านในนะครับภายในคันนี้เนี่ยได้เป็นเบาะหนัง bucket seat ปรับไฟฟ้าคู่หน้าทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะครับคันนี้ครับเป็นขับสองนะฮะ สองจุดสี่ เอส นะครับก็ที่สำคัญนะคันนี้ข้อดีก็คือปีเขาใหม่นะครับนี่หน้าจอกลางระบบทัชสกรีนมีมาครบๆแบบนี้นะครับแอร์ออโต้นะครับแล้วก็เกียร์ออโต้ฐานเกียร์ใหญ่ๆตรงกลางแบบนี้เลยเดี๋ยวฟังก์ชันนะครับเดี๋ยวผมพูดให้ฟังทีหลังนะฮะน็อตสบีครับ นะฮะด้านซ้ายไม่มีร่องรอยการแกะแงะนะครับทั้งบนและล่างแบบนี้แผ่นเพลทนะฮะเลขตัวเครื่องเลขตัวรถครับตรงเล่มแน่นอนเล่มไม่มีชำรุดสูญหายเลยนะครับนี่นะฮะตะเข็บเป็น อาร์ นะครับเรียงไม่สวยแบบนี้ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับทั้งสองคันนี้นะครับรับประกันโครงสร้างครับว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเป็นรถเกรด เอ ที่บริษัท Thor Auto เนี่ยคัดเข้ามาขายนะครับโครงสร้างเนี่ยก็ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะเล็กๆน้อยๆเพราะว่ามีสองคันนะครับคลิปนี้เนี่ยต้องการเอามาเปรียบเทียบกันมากกว่านะครับอ่ะพี่ดูนะ สองจุดสี่ เอส นะครับภายในเนี่ยกว้างๆเลยนั่งสบายๆคันนี้สปาให้พร้อมขายเรียบร้อยนะครับแอร์หลังมีมาให้ครบครบแบบนี้สองตัวนะครับแล้วก็นี่ฮะ ที่เสียบ ยู เอส บี นะครับมีให้ถึงสองจุดแบบนี้พร้อมที่พักเท้าใหญ่ๆเลยนะครับด้านบน Headroom ก็กว้างๆเบาะสามารถพับได้ด้วยนะครับตรงกลางตรงนี้นะฮะก็ ยังมีที่วางแก้วนะครับให้ถึงสองจุดเลยตรงกลางนะครับเบาะเนี่ยสภาพใหม่มากนะฮะไม่มีช้ำแบบนี้เลยนะครับคุ้มๆครับกับราคาเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน อ่ะไฟท้ายนะครับ CR-V Gen ห้าเนี่ยเขาจะเป็น แอล อี ดี Light Guiding รูปตัว L แบบนี้เลยเป็นเอกลักษณ์ของโฉมนี้เลยนะครับโลโก้ CR-V โลโก้ Honda ครบครบแบบนี้มาพร้อมกล้องหลังกล้องถอยกล้องมองขณะถอยจอดให้ครบเลยมาพร้อมเส้นกะระยะนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะครับที่ปัดน้ำฝนมีให้ครบเลยนะครับคันนี้ครับก็ ฝาท้ายนะครับเป็นแบบระบบไฟฟ้านะเปิดปิดระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับคันนี้เป็นห้าที่นั่งนะครับห้าที่นั่งก็ข้อดีก็คือห้องเก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างเก็บของขนของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยสะอาดสะอ้านนะทำความสะอาดดูดฝุ่นมาให้เรียบร้อยมีไฟให้ด้วยนะทั้งซ้ายและขวานี่นะครับตัวเบาะเนี่ยเขาสามารถนี่ด้วยนะ นี่นะฮะสามารถแบบ เปิดตรงนี้พับเบาะได้เลยเนี่ยนะครับสะดวกสบายมากนะครับทุ่นแรงเราไปได้เยอะเลยนี่นี่พับเบาะให้ดูอ่ะเป็นไง นะฮะกว้างมากนะครับเอาเตียงเอาฟูกมานอนได้เลยเนี่ยโหถือว่าตอบโจทย์นะครับกับการใช้งานนะรถครอบครัวนะครับไปได้ สี่ห้า คนนะครับแล้วก็ขนของได้ด้วยคันนี้เหมาะที่จะขับในเมืองแล้วก็ขับต่างจังหวัดก็ได้นะครับใครสนใจรีบเลยนะครับสีขาวนี้ยังว่างอยู่นะครับอ่ะมากันที่คันต่อไปครับพี่ๆฮะคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวท็อปนะฮะตัวท็อปครับ สองจุดสี่ อี เอส นะครับแต่ว่าได้ปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้เนี่ยเป็นขับสี่ตัวท็อปนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยก็จะใช้แบบว่าประมาณแบบ ไปขึ้นภูเขาบ้านหลายๆท่านนะครับช่วงเทศกาลกับภาคเหนือเงี้ยลำปางกับภาคใต้เงี้ยนะครับที่มีภูเขาขึ้นเขาลงเขาเยอะๆเนี่ยใช้ขับสี่เนี่ยขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยก็จะได้อัตราการเร่งที่มากขึ้นเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับไฟหน้าครับได้เป็นเหมือนกันเลย Full แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ไฟหน้าก็สามารถตั้งเป็นออโต้ได้นะครับคันนี้เนี่ยกระจังหน้าก็เป็นโครเมียมทั้งหมดนะนะครับนี่นะฮะป้ายทะเบียนได้ป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับแล้วก็คันนี้ไฟตัดหมอกติดตั้งมาครบครบแบบนี้สีดำนะครับสีดำก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับดูดูแบบนี้นะสีเดิมโรงงานเหลี่ยมสันคมทุกอย่าง ชัดเจนนะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบพี่ดูนะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กเนี่ยเขาจะคนละลายนะพี่ๆนะนะครับแต่ว่าได้เป็นล้อแม็กปัดเงา two-tone เหมือนกันนะอันนี้ลายประมาณแบบลายออกแบบใบพัดนิดนึงนะครับดิสเบรกติดตั้งมาให้เรียบร้อยสี่ล้อนะครับล้อก็ได้เป็นยางกู๊ดเยียร์เหมือนกันนะครับยางกู๊ดเยียร์นะขอบสิบเจ็ดเหมือนกันนะครับนี่นะฮะช่วงลงช่วงล่างดูแลให้ครบจบนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับนี่ฮะ กระจกข้างปรับและพับแบบไฟฟ้านะครับคันนี้ก็มี LaneWatch ให้เหมือนกันนะพี่นะนะครับ LaneWatch ให้เหมือนกันแล้วก็มือเปิดเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะครับรองรับกุญแจรีโมทเรียบร้อยนะครับแล้วก็ฟิล์มติดให้เรียบร้อยรอบคันนะครับคิ้วกระจกเนี่ยก็ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับคันนี้สีผิวพรรณ body สวยมากนะครับด้านคงด้านข้างนะยังตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นห้าที่นั่งเหมือนกันแต่พี่ดูนะการตกแต่งภายในดีทรงดีไซน์ของเขานะครับเขาจะมีแบบว่าลายไม้เสริมขึ้นมานะเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนั่นเองนะครับคันนี้ สองจุดสี่ อี เอส นะครับแล้วก็พวกฟังก์ชัน option นะครับก็มีปุ่ม push start เหมือนกันนะครับพวงมาลัย multifunction มี cruise control ให้เหมือนกันนะครับคันนี้มี LaneWatch ให้ด้วยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับราคา หกเก้าเก้า นะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ หมื่นสามพัน นะครับคันนี้เลขไมล์ แสนหก นะครับใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นคันนั้นหรือว่าคันนี้สีดำหรือว่าสีขาวนะครับสอบถามขึ้นมาได้นะครับที่ contact ด้านล่างนะจะมีแอดมินติดต่อสอบถามให้นะครับจอกลางระบบ touch screen นะครับแล้วก็คันนี้มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับตัวแอร์เป็นแอร์ระบบออโต้เหมือนกันนะเกียร์ออโต้นะครับและคันนี้เนี่ยเป็นขับสี่เป็น all wheel drive นะครับเขาจะขับเคลื่อนสี่ล้อให้เองอัตโนมัตินั่นเองนะครับนี่นะครับเบาะหนัง bucket seat สภาพใหม่ๆตึงๆเหมือนกันเลยนะครับทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับเลยนะเบาะไฟฟ้านะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยสวยมากนะคอนโซลลายไม้นะครับเพิ่มความหรูหราคลาสทรงคลาสสิกนะครับตรงกลางก็สามารถเก็บของได้นะครับวางแก้วได้นะครับแล้วก็ด้านบนมีที่ใส่แว่นให้นะครับมีไฟเปิดปิดอ่านหนังสือใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเป็นรถครอบครัวนะฮะก็ถือว่าฟังก์ชันการใช้งานตอบโจทย์กับการใช้งาน สำหรับครอบครัวขนาดกลางนั่นเองนะไปได้ สี่ห้า คนนะครับอ่าพี่ดูนะ บริเวณหัวน็อตนะครับไม่มีแกะไม่มีแงะเลยนะครับของเราเน้นโครงสร้างเดิมนะพี่นะสบายใจได้นะครับคันนี้แค่หกเก้าเก้าเท่านั้นได้ปี สองพันสิบเก้า นะครับกับตัว สองจุดสี่ อี เอส ที่เป็นตัวท็อป All Wheel Drive ขับสี่นั่นเองนะครับด้านในกว้างมากครับชมลำโพง surround รอบคันนะครับนี่นั่งสบายๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตลองนั่งนิดนึงนะฮะนี่ผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับขาค่อนข้างยาวเลยแต่พี่ดูนะที่พักเท้านะครับ Headroom นะครับดูนะถือว่ากว้างมากนั่งสบายๆนะพี่นะนะครับแล้วก็มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับถึงสองจุดแบบนี้พร้อมรูเสียบชาร์จ ยู เอส บี กระเป๋าอินโจ้สองใบคู่หน้านะครับแล้วก็ที่พักแขนพักศอกนะครับเหมือนกันเลยโอ้โหนะครับก็ต่างกันไม่เยอะเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า แต่ว่าราคาคันนี้ประหยัดกว่าคันสีขาวเนี่ยประมาณเอ่อหกหมื่น ประมาณ หกหมื่น นะ นะครับแต่ว่าปีต่างกันนะสีขาวก็มีข้อดีของเขานะครับสีขาวเนี่ยก็คือว่าได้เป็นขับสองแต่พี่ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีใหม่ๆนะครับไฟท้ายก็เหมือนกันนะครับรูปตัว L เหมือนกัน แอล อี ดี Light Guiding โคมไฟไม่มีรอยแตกร้าวไม่มีรอยคราบเหลืองนะครับแล้วก็กระจกด้านหลังพัดเดิม Honda เสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin เหมือนกันนะครับที่ปัดน้ำฝนเหมือนกันนะครับมีกล้องหลังกล้องถอยให้เช่นกันมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยเหมือนกันเป๊ะนะครับต่างกันแค่ขับสองขับสี่เท่านั้นกับเรื่องราคากับเรื่องเลขไมล์นะครับต้องบอกแบบนี้ว่ารถสองคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวนะราคาประหยัดแบบนี้นะครับไม่ได้มีมาบ่อยๆนะสำหรับตัว CR-V นะครับมือหนึ่งป้ายแดงสองคันนี้ออกเป็นล้านเป็นล้านนะฮะนี่นะครับก็ถือว่าภายในนะครับฝาท้ายเนี่ยเขาก็เปิดปิดระบบไฟฟ้าให้ด้วยไฟท้ายเดิมสแตนเล่แบบนี้นะครับรายละเอียดตัวรถทุกอย่างนะครับถือว่ากริปเลยนะครับซีลซิลิโคนก็เล็บจิกเข้าเลยแบบนี้เลยนะครับโช้คค้ำก็ทุ่นแรงเราไปได้เยอะนะครับสำหรับด้านในนะครับคันนี้เนี่ยก็เขาจะมีไอ้นี่ให้ด้วย เอาไว้แบบปิดกันแบบว่าเวลาเวลาพี่ขับอ่ะแล้วพี่มองกระจกหลังอ่ะไอ้ตรงเนี้ยมันจะช่วยได้ เวลาว่าแบบไม่ให้ของมันเลยขึ้นมานะครับให้ให้ให้มันบังทัศนวิสัยในการแบบมองด้านหลังพี่ไอ้ตัวเนี้ยช่วยได้นะครับแล้วก็เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะนะครับด้านล่างนะครับยังมีล้ออะไหล่ยางอะไหล่มาให้ด้วยคันนี้พวกเครื่องมืออะไหล่แม่แรงวางเป็นระเบียบครบๆแบบนี้นะครับซีลทุกอย่างนะอยู่ครบนะครับแล้วก็เช่นกันนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีเอ่อเหมือนกับว่ากดปุ๊บเนี่ยแล้วก็นี่นะฮะเขาจะแบบว่าพับเก็บให้เองนะสำหรับตัวเบาะนี่นะฮะสะดวกสบายครบครันนะเบาะเนี่ยพับเรียบไปเลยเนี่ย นะครับนะก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกนะครับในการใช้งานนะสำหรับรถครอบครัวอเนกประสงค์สองคันนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสองคันนี้ครับสีดำสีขาวไม่ว่าจะเป็นขับสี่หรือว่าขับสองนะครับปีสิบเก้าปียี่สิบเอ็ดนะครับราคาสีดำนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้รุ่น สองจุดสี่ อี เอส นะฮะปีสิบเก้านะครับฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน เท่านั้นนะครับแล้วก็สีขาวนะฮะได้ สองจุดสี่ เอส นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคันนี้ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับก็ถือว่าเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางนะครับให้พี่ๆเนี่ยรับชมกันแล้วแต่ว่าพี่ๆจะชอบคันไหนรุ่นไหนนะครับรีบติดต่อมาหาผมนะฮะท็อป thorauto นะครับที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ contact ล่างจะมีแอดมินเนี่ยเขาตอบบริการให้นะครับแล้วก็เขาจะส่ง contact ให้ผมทีหลังนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องบริษัท thorauto รถมือสองด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมท็อป thorauto ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม Diamond Cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ